ใครส่งเยอะวีเจจัดให้ก่อนใครส่งน้อย รอไปก่อน <laughs> ยืนสิ นั่งสิ ใครไม่ส่งก็รอต่อไป เจอยังเอเลี่ยน ไหนอะ เอเลี่ยนมันชื่อเพลงอะไรอะ เอเลี่ยนชื่อเพลงอะไรทุกคน เอเลี่ยนตัวเขียวๆอะ พิมพ์เอเลี่ยนเจอไหมแป๊บนึงนะ <coughs> เอเลี่ยน เออเจอว่ะ มีนเปิดไม่ใช่เดียเปิดหรอก ใช่เลยมาติ พร้อมยังมา อันนี้สุดท้ายแล้วนะวู้ขอบคุณค่ะ สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเดียจะเต้น เต้นนั่งเต้นนั่งเต้น หมดตัวพอน้องเมียนี่แหละ แรงหมดยัง เอาใหม่ มันเต้นไงวะ ได้ปะ ดีดจริง ขอบคุณค่ะ จะได้ไหมเนี่ย พอ มันไม่ได้ใส่เอวเว้ยมันโยกเอวไปข้างหน้าอย่างงี้ งี้ เหนื่อยอ่ะเอาจริงวันนี้เหมือนออกกำลังกายเลยอ่ะ แม่กูดูข้างหลังให้เหมือน ก็ได้เนี่ย ตัวเขียวปะทะตัวแดงโอ้ยขำกิ้ง พอแล้ว เห็นใจน้องหน่อยน้องเป็นปจด โอ้วันนี้เต้นเยอะเนี่ย ต่อให้จบ ได้ทุกคนว่าได้ไหม ทุกคนว่าได้ไหมได้ พี่โควิด-19 มาไม่ทันเดียเต้น